Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยนะครับ Super Model Network นะครับข้างๆผมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจนะครับศิลปินในดวงใจของเรานะครับคุณโจอี้นะครับบาซูนะครับวันนี้คุณโจอี้มาในอีกหนึ่งบทบาทนะครับซึ่งจะเป็นนะครับบทบาทของภาครัฐ
สวัสดีครับ
ที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับประชาชนในนะครับโครงการอบรมเครือข่ายนะครับผู้บริโภคนะครับแนะนำเกี่ยวกับโครงการนี้นิดนึงครับคุณโจอี้ครับ
ครับก็ ต้องบอกก่อนว่าเป็น เป็นโครงการ เอกชนนะไม่ใช่ไม่ใช่โครงการของภาครัฐแต่ว่าเรา ร่วมมือนะฮะกับภาครัฐและเอกชนนะครับก็เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเราเอง นะฮะคือพวกเราเองนี่หมายถึงว่า
ผู้บริโภคของเราใช่ครับเราทุกคนเป็นผู้บริโภคนี่แหละครับครับ
เราผู้บริโภคครับผม ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือ บางท่านอาจจะ ได้รับ การดูแลที่ไม่ถูกต้องเอาเปรียบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืมนะครับใช่ครับ
ก็ เพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกคนนะครับ ลองได้ศึกษาว่า
อืม
เรามีสิทธิ์อะไรบ้าง
ใช่
นะครับเราเราควรจะเรียนรู้อะไรบ้าง
ครับ ครับ
นี่คือเหตุผลที่ผม ตั้งนะโครงการขึ้นมา
ครับ ครับ
ซึ่งผมจะบอกเลยว่าโครงการเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกท่านทุกคน
ครับ ครับ
นะครับเกิดไม่ได้เพราะพวกเราทุกคนคือผู้บริโภค
นะครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือโครงการนี้เป็นภาคีเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ครับ อืม ครับ ครับ
คุณซื้อรถไม่ได้มาตรฐาน
นั่นน่ะสิครับ
ซื้อบ้าน ปูนพังมั่งอะไรอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งเดินไปกินกาแฟแก้วละร้อยยี่สิบบาทแล้วเกิดอะไรแปลกประหลาดอย่างเงี้ย
คือ แล้วแต่นะฮะคือหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดกับชีวิตเราเนี่ยบางท่านอาจจะอยู่
ครับ ครับ
ในกรณีที่บางอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะซื้อปุ๋ยไม่ได้มาตรฐานบ้างหรือว่า
ครับ
ไปไปกู้
ครับ
สหกรณ์โดนบังคับให้สั่งซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ย
อืมครับ
มันเป็นเรื่องที่ผิดซึ่งทุกคนสามารถที่จะร้องเรียนได้แต่คำถามคือมันมีหลายหน่วยงานที่ท่านร้องเรียนได้แต่ว่าตรงหรือเปล่า
ครับ เออ เราจะไปที่ไหน
มันตรงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับครับ
บางท่านมีเรื่องอยู่อีกที่หนึ่งไปฟ้องอีกที่หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่เกิดผลนะครับเราก็เลยคิดว่าเราควรจะก่อตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อ
อืมอือฮึ อืมครับ
เป็นศูนย์กลาง นะครับเป็นศูนย์กลางให้กับ
ครับ
ทุกคน
ครับ
ที่เป็นผู้บริโภคนะครับทุกคนเลย
ครับ
นะครับว่าท่านได้ถูกเอาเปรียบหรือเปล่า
ครับ
นะครับท่านได้ได้ความเป็นธรรมไหม
ครับ
นะครับเราช่วย
ครับ
นะครับเป็นอาสา
ครับ
นะครับเป็นอาสาเพื่อที่จะคุ้มครองพวกเรากันเอง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือทุกท่านนะครับ
ครับ
ใครที่ มีเรื่องราวที่เกิด
ครับ
ว่าถูกเอาเปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถที่จะแจ้งมาที่เราได้
ครับ นะครับถือว่าวันนี้โครงการของคุณโจอี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า
นะครับที่โครงการของเราได้
แจ้งว่าห้าสิบคนนะครับโอ้โหวันนี้มาเป็นร้อยเลยนะครับประสบความสำเร็จมากครับ
ครับผมจริงๆแล้วผม คือคือการอบรมครั้งแรกเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนรับรู้ว่า
ครับ ครับ
คือทุกคน มีความอยากรู้
ครับใช่ครับ
นะครับแต่ถามว่าแล้วจะไปเอาความรู้นั้นมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือผมเองผมได้เชิญวิทยากรหลาย
ครับ
ๆ ท่านนะครับ
ครับ
มาจาก หลากหลายภาครัฐด้วยภาครัฐ
ภาครัฐด้วยนะครับภาคเอกชนด้วย
เพราะว่าคือคือผู้ที่มาเนี่ยจะต้องรู้จริง
ครับ ครับ
ให้ความรู้กับเราจริง
ครับ
ๆ ว่าถ้าเราบางทีบางทีบางท่านบางท่านที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
เป็นผู้ประกอบการ
เออ
นะครับ
ครับ
อาจจะมีความผิดอยู่ในใจซึ่งไม่รู้
เออ งง ๆ อยู่
ไม่รู้ว่าเราเราทำไปผิดผิดหรือเปล่า
ครับ นั่นน่ะสิครับ
ไม่รู้ผิดหรือไม่ผิด เพราะฉะนั้นคือวิทยากรเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านจะบอกเราได้ว่าท่านอาจจะผิดแต่ว่าท่านแก้ไขได้
อ๋อ
นะแก้ไขได้ปรับปรุงได้นะครับ
ครับ
เปลี่ยนแปลงได้
ครับ
จากเอ่อที่มันผิดอาจจะให้มันลดน้อยลง หรืออาจจะไม่มีเลย
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะถามว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อผู้ประกอบการแล้วให้
ครับ ครับ
ให้อะไรก็แล้วแต่ออกไปกับผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิด
อืม
ถ้าพูดตามกฎหมายนะผิดทั้งนั้นนะผิดกินนิดหน่อยผิดหมดทานอาหารไม่ถูกอะไรผิดเยอะแยะไปหมด
อืม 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 ผิดด้วยความไม่รู้
นะแต่ครั้นี้ว่า
นะครับ ทีนี้มา เรามารู้แล้วแหละ
เราเราแก้ไขได้ครับ
ครับ
แก้ไขได้เพราะฉะนั้นคือเข้ามาสู่โครงการเราเนี่ย
ถูกต้องครับ ครับ
ทำไมถึงต้องมี เพราะว่าเราให้ความรู้กับท่าน
ครับ อา
ท่านจะได้โอเค ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ประกอบการ
ครับคุณโจอี้ครับ
ท่านก็จะได้ไปแก้ไขได้นะเออไอ้นี่มันมันอาจจะเฮ้ยเราทำผิดอยู่หรือเปล่า
ครับ
แก้ไขได้ไหม
<chuckles> งงๆ ใช่ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย หรือผู้บริโภคเองไม่รู้เนี่ยเอ้
เออ
เราเราถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วก็นะครับ เราสามารถเรียกร้องได้หรือเปล่า
ได้ครับคุณสามารถที่จะร้องเรียนได้
นั่นน่ะสิครับ ครับ
นะครับ เรียกร้องสิทธิ์ของท่านได้
ครับ
บางท่านอาจจะแบบเอ้ยไปทำผิดแล้วทำไงดี
ครับ ครับ
นะครับ
อือฮึ
ท่านเรียกร้องสิทธิ์ของท่านได้ครับ
ครับ
ไปซื้อของเนี่ย
ครับ
สมมติว่าไปซื้ออะไรมาใช้ก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะซื้อมาแล้วโอ้มันใช้ไม่ได้
ทำยังไงดีเจ็บใจ
เจ็ด เจ็ดวันเอาเอาไปคืนเอาไปคืนได้ไหมคืนได้ครับ
<chuckles> ครับ ครับ
คืนได้เอาเงินคืนได้ทุกบาททุกสตางค์
อ๋อ
แต่ว่ามันมีตามกฎหมายว่าระยะเวลาของมันอาจจะเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่
เออ วันยี่สิบเอ็ดวันนะครับแล้วแต่
แล้วแต่กฎหมายนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้ให้กับท่านนะครับ ท่านที่อยู่ทางบ้าน
ครับ ครับ
ที่ชมรายการ
ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านจงรู้ไว้เถอะครับว่า
ครับ
ท่านมีสิทธิ์
ครับ
นะครับ ท่านมีสิทธิ์ตามกฎหมาย
ครับ
ท่านเป็นผู้บริโภคนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคืออะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับท่านสามารถที่จะร้องเรียนได้
ครับ นะครับ
นะครับ จะผ่านองค์กรไหนก็ได้
ครับ
นะครับ ในบ้านเรามีทั้งหมดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแปดกระทรวงยี่สิบเอ็ดกรมโอ้เยอะแยะ
ครับ
หรือว่าองค์กรอิสระต่างๆรายการก็ได้
นะครับ หรือว่า นะครับผ่าน นะครับ โครงการนี้ด้วยก็ได้
ได้ครับโครงการเรายินดี
นะครับเต็มที่เลย
ที่จะเป็นส่วนกลางหรือเป็นสื่อกลางให้ท่าน
ครับ ครับ
นะครับ ท่านไม่กล้าไปร้องเรียนไม่เป็นไร เราทำให้
ครับ
นะฮะเราทำให้
เยี่ยมมากครับ
เราจะไปร้องเรียนให้ท่าน
นะครับ ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับ ซึ่งนะครับคนไทยนะครับได้รับโครงการดีๆอย่างนี้ด้วย
ครับ
ด้วย ด้วยความตั้งใจดีๆนะครับของคุณโจอี้
ครับ โอ้ตั้งใจสุดๆนะฮะวันนี้ผมบอกให้เลย
นะครับ <laughs>
คือจริงๆมาเนี่ยทุกคนอาสาวันนี้นะครับ
ครับ
อบรมเราอบรมฟรีหมดนะครับ
ครับถือว่าเป็นจิตอาสาเลยครับวันนี้ครับครับ
คือ จริงๆบอกตรงๆอบรมฟรีฮะวิทยากรทุกอย่างมาฟรีหมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็มี
ครับ
คือ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะวันนี้เห็นมีสมาชิกคนสมัครสมาชิกด้วยมีค่าสมาชิกห้าร้อยบาท
อืมครับ อ่า
ผมบอกให้นะครับท่านครับ
ครับ
ห้าร้อยบาทห้าสิบคนสองหมื่นห้าครับท่าน
ครับ
เราจัดนี่เกินเกินเกินเจ็ดหมื่นนะผมบอกให้นะนี่บอกตัวเลขเลยนะ
ครับ <laughs> ครับ
จริงๆฮะไม่มีฮะไม่ได้นี่คือความบริสุทธิ์ใจ
ครับ ครับ ครับ
ที่อยากบอกทุกคนว่า
ครับ
เราจริงใจที่จะอาสาทำ
เยี่ยมครับ
อยากให้ทุกคนคิดเหมือนเรา
ครับ
ช่วยกันช่วยตัวเอง นะครับช่วยตัวเอง
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ Super Model Network นะครับพร้อมที่ยืนเคียงข้างสิ่งดีๆเหล่านี้
ครับผม
นะครับพร้อมกับคุณโจอี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณโจอี้นะครับคงจะให้เกียรติกับ
มามาฟรีมาฟรีเหมือนกัน
<laughs> ให้เกียรติดีๆนะครับกับของ Super Model Network นะครับกับรายการของเราบ่อยๆนะครับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับคุณโจอี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ฮะ ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์